ก็อย่างเคสของคุณกระปอมนะครับ เทคนิคที่เราใช้ไปก็คือเป็นการปลูกผมแบบ micrograft ต่อออกมาทีละเส้นปักลงไปทีละเส้น ปัญหาตอนแรกเลยที่เราเจอคือ มันไม่มีเลยเนาะมันเถิกขึ้นไปเยอะมากจากเห็นในรูปได้เห็นไหมครับ
ลึกมาก ครับ
ก็เราก็เริ่มจากสร้าง hairline ให้ใหม่ แบบไหนที่มันจะหล่อเข้ากับหน้านะแล้วก็ คำนวณ graft แล้วก็เอาผมเนี่ยปักลงไปจนเต็มก็อย่างที่เห็นตอนนี้ อันนี้ที่เห็นคุณกระปอมตอนนี้คือหกเดือน
หกเดือน
ครับหกเดือนก็ส่วนใหญ่แล้วมักจะขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่หมอคิดว่ามันน่าจะเกินแล้วล่ะใช่ไหมมันดูหนามากแต่ว่ายังไม่จบเท่านี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยมันขึ้นได้หนาเต็มที่ก็อีกนู่นเลยปีหนึ่งปีครึ่งแต่ว่าไอ้ที่เห็นตอนเนี้ยไม่ใช่ทั้งหมดเห็นอีกเยอะเลย
น่าจะเกินแล้ว อ๋อเดี๋ยวรอดูปีนึง
หนากว่านี้อีกแน่นอนนะครับ
แล้วถ้าเกิดอยากปรึกษาคุณหมอนุชนี่คือปรึกษาช่องทางไหนแล้วก็ที่ไหนได้บ้าง
ก็จริงๆแล้วมันติดต่อกันได้ง่ายๆครับทางเพจ Facebook ก็ได้ inbox มาได้เลยแต่มันจะมีทางแอดมินเขา นัดคิวให้ว่าหมอว่างเมื่อไหร่ยังไงถ้าว่างอยากให้เข้ามาเจอกันที่คลินิกถ้าไม่ว่างเรามี consult ออนไลน์เป็นวิดีโอคอลให้ได้ด้วยครับ
คุณหมอนุชใจดีไหมครับคุณกระปอม
ใจดีครับเข้าไปก็คือตอนแรกว่าจะไม่ทำตอนแรกว่าแค่จะแค่จะปรึกษาเพราะกลัวแต่คุยกับคุณหมอครึ่งชั่วโมงก็คือคุณหมอครับทำเลยใช่ไหมครับคุณหมอทำเลยวันนั้น
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไปปรึกษาที่สาขาขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
อ่าใช่อย่างของอย่างของคุณกระปอม แบบ random มาเลยเนาะก็มาเจอที่ขอนแก่นเลยแล้วบังเอิญหมออยู่ขอนแก่นพอดีวันนั้น
ใช่ครับ
ก็คือใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ก็เลยได้ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับเรามีเก้าสาขา